สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีต้มจับฉ่าย หนึ่งหม้อ มาอีกแล้ว อาหารอยู่กับบ้านต้านโควิดไม่ต้องออกไปไหนเนาะ เนี่ย หม้อนี้กินได้สองสามวัน แล้วก็อย่างเดียวไม่พอนะ นี่ น่องไก่ทอด หนึ่งโล มีน่องไก่ทอดมีจับฉ่าย แล้วก็ อ้าวข้าวตักไว้แล้วใครหิวก็ทานก่อน เนี่ยข้าวทั้งหม้อมาค่ะจ้ะ ทั้งหม้อเลยนะ แล้วก็ ยังมีอีก ทอดปลา คือปลาเขาอยู่ในตู้เย็นเนาะ ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวแม่จะแช่ไว้แล้วเดี๋ยวสายๆแล้วค่อยทอดตอนนี้ก็มีน่องไก่กับต้มจับฉ่ายไปก่อน ใครหิวก็มาก่อนเลยจ้า นะ คือแม่ทำไว้ให้ลูกชายอ่ะกับลุงลุงบ้านนี้ บ้านอรุณทองแล้วเดี๋ยวมาจะไปนู่น ลูกสาวที่อยู่ศาลายามาตามอีกแล้ววันนี้จะมารับ ไปอยู่ร้านฮาร์ดแวร์ที่ศาลายา งิ้วลายอ่ะอยู่งิ้วลายจ้ามาจ้าน้องๆมา ทานข้าวกับแม่นะ มีเป็นหม้อเลยมาเวลาไหนก็ยังมีเนาะ เดี๋ยวมีปลาทอดอีกเดี๋ยวบ่ายๆลูกสาวจะมารับ ทำไว้ให้ลุงก่อนเดี๋ยวลุงอยู่บ้านนี้ไม่มีอะไรกิน น้องๆก็ด้วยนะเพราะทำเยอะอยู่ จ้าเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ